ใครว่าบิตคอยน์ตายแล้วคิดผิดคิดใหม่ได้เลย เพราะล่าสุดราคาบิตคอยน์พุ่งขึ้นอีกแล้ว แต่การขึ้นลงของราคามันบอกอะไรเรากันแน่ มาเจาะลึกข้อมูลล่าสุด และเหรียญคริปโตอื่นๆ ที่น่าสนใจไปพร้อมๆกันครับ เช้าวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีราคาบิตคอยน์ BTC ขยับขึ้นเล็กน้อย ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ทำให้ราคาซื้อขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามสิบ เหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทย ราวๆ สามล้านห้าแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาท อัตราแลกเปลี่ยนอาจมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่ที่น่าสนใจคือ ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมาราคาบิตคอยน์มีการเปลี่ยนแปลงถึง หนึ่งจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความผันผวนที่ยังคงมีอยู่ของบิตคอยน์ แล้วเหรียญอื่นๆล่ะ มาดูกันว่ามีเหรียญไหนที่น่าจับตามองบ้าง Ethereum เอส ขยับขึ้น ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของแพลตฟอร์ม Smart Contract ที่ยังคงได้รับความนิยม Tether ยู เอส ดี ที ปรับตัวลงเล็กน้อย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในฐานะ Stablecoin ที่ตรึงมูลค่ากับเงินดอลลาร์สหรัฐ การเปลี่ยนแปลงที่น้อยมากนี้แสดงถึงความเสถียร Solana โซเซลปรับตัวลง ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แม้จะมีการปรับตัวลงแต่ Solana ยังคงเป็นเหรียญที่น่าสนใจด้วยเทคโนโลยีที่รวดเร็วและค่าธรรมเนียมที่ต่ำ สรุปราคาเหรียญคริปโตเคอเรนซีหลัก ข้อมูลณเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีวันที่ สอง พฤศจิกายน หกแปด เศร้า BTC หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามสิบจุดหนึ่งเก้า เหรียญสหรัฐ บวก ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เป็ด สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบจุดสองห้า เหรียญสหรัฐ บวก ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ยู เอส ดี ที ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้าหก เหรียญสหรัฐ ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บี เอ็น บี หนึ่งพันเก้าสิบสี่จุดสองเก้า เหรียญสหรัฐ บวก ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ อาร์ พี สองจุดห้าศูนย์ เหรียญสหรัฐ ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ โซล หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่งห้า เหรียญสหรัฐ ลบ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยู เอส ดี ซี ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้าแปด เหรียญสหรัฐ ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ DOGE ศูนย์จุดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง เหรียญสหรัฐ บวก ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ TRX ศูนย์จุดสองเก้าเจ็ดสอง เหรียญสหรัฐ บวก ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ADA ศูนย์จุดหกหนึ่งสองศูนย์ เหรียญสหรัฐ บวก ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เดี๋ยวก่อน ตรงนี้สำคัญมาก ข้อมูลที่เรานำเสนอเป็นเพียงภาพรวมณเวลาที่กำหนดเท่านั้น ราคาคริปโตเคอเรนซีมีความผันผวนสูงมาก การตัดสินใจลงทุนควรพิจารณาอย่างรอบคอบและศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเสมอ คำเตือนสำคัญ ข้อมูลข้างต้นไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อชักชวน หรือแนะนำให้ลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลใดๆทั้งสิ้น ก่อนตัดสินใจลงทุนโปรดศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดถี่ถ้วน และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุน หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัล สามารถตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมได้จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ กลต.ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ประเด็นที่น่าถกเถียง การที่ราคาบิตคอยน์ยังคงผันผวนอย่างต่อเนื่องสะท้อน ให้เห็นถึงความไม่แน่นอน ในตลาดคริปโตบางคนมองว่านี่คือโอกาสในการทำกำไรแต่บางคนก็มองว่ามีความเสี่ยงสูงเกินไปคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ และคุณคิดว่าบิตคอยน์จะยังคงเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนในระยะยาวหรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ